คนศรีสะเกษมาแต่ยาม
โสมาสาแล้วว่าที่คือที่เกียรติเรื่องควรแล้วว่า
เกษมาแต่ยามเลย
แล้วว่า
หลาย
หวานแล้วเนาะเขาได้เงินแหม่
หวานสิได้เพิ่นบ่
แจ้งทุกมือก็แจ้งหน่อยให้ตัวละที่แสนห้าแสน บ่หวานมันก็อยู่มันกินแล้วที่มาแปดแปดเรื่องไหน
กูนี่ กูหนึ่งที่เรากูตาคนหนึ่ง ไม่ได้คน
พิธีรดน้ำสัง พิธีรดน้ำสัง
มามีอยู่บ่
เสียงเอี่ยมมันจะเงียบว่ะ เขาวิดีโอกูอีกต่างหากเออเสียงเอี่ยม
โอ้ยเริ่มเลยละครับหมอลำลำเบิ่งครับ ไว้พรแบบหมอลำเด้อ ไว้จะไปเว้าหลายเขาบ่เอิ้นมันเฒ่า
กูได้ล่ะ
ไว้พรแบบหมอลำ
ไม่ควรนี่
โอ้ยสุดยอดละสุดยอดละเนี่ยเออ เออ อืม นี่ละคู่แท้นี่คู่แท้นี่คู่แท้
เอาเอาผูกก้อนเจ้า
นี่ละเพิ่นว่ากระบองยอดเพชร
เขายังมุ่นกับว่า
คู่แท้คู่แท้นี่กระบองยอดเพชรนี่มาแล้วมาแล้ว
บ่แม่นในพ่อยังมุ่นในคนที่มาจับเมีย
เออ
เขาก็บ่แข็งแรงคือกัน ครับไปเฮามาส้มเมียวะนี่
ลูกจะมือมือชั่วมือกันเนาะ
นี่ นี่นี่คือกระบองยอดเพชรเออเดี๋ยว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 ไม่เท่าเดี๋ยวเดี๋ยวตอนไม่เท่า
ที่ว่านี่แล้วที่ว่าเป็นพ่อยังมุ่นแม่นเด้เนาะ
ให้เจริญรุ่งเรื่องในหน้าที่การงานเด้อ
เออเอ้าผู้ให้หลานผู้สาวนั่น
สาวสวยของยาย
พ่อยังมุ่นจับให้เขาเป็นพิธีนะครับเออเอาคนคนคนเฮ้ยจับไปจับเอาครับ
เดี๋ยวจะพูดจับ
เป็นสาวไปยังให้ผู้อื่นส้มด้วย แล้วเราคนได้บ่
ไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนี่ล่ะนี่ล่ะเพิ่นว่านี่โอ้ยสุดยอดครับสุดยอดสุดยอด
เปลี่ยนแปลง
อืม
จิตใจก็เปลี่ยนใหม่
ได้คู่นี้มารถดำสังให้นี่มีแต่ลำแต่รวยเลย
ร่ำรวยร่ำรวย
รถนี่จอดก็มีหม่องจอดได้ในบ้าน
โอ้ย
เงินไหลเข้าสู่มือ
สุดยอดสุดยอดครับ
บอกแม่ว่าไหนดีบ่ได้นี่
ให้พ่อลุงนี่ พอยิมุ่นแล้ว
บอกบ่ ให้เล่าทุกคน
หยัง
ยืนต้นบ่ได้นะ
เห็นมันเขาเลย
เออคนนี้หิวไว้แน่ดิ หิวเขาคนยโสเด้นี่
คนจะโตได้
คนยโสเด้อนี่หิวเขาเลยเด้นี่
หิวเขาแม่เลย
เอ้า
มีความ เดี๋ยวแต่ใจเจ้าบ่ได้นี่
ไอ้ก็มีแต่ว่าให้ร่ำให้รวย
ถ้าจะรวยก็เฮ็ดเอา
ก็จะรวยเฮ็ดเอา
อยากรวย
กันบ่อยากรวยก็นอนเว้นอยู่ก็บ่เป็นหยัง
นอนเล่นบางเทื่อก็ถือเด้อแต่แบบ อันนี้ถือรางวัลที่หนึ่งก็คักอยู่ดิ
ห่วย
เออผู้แขนเนี่ยลูก
เรื่องเขาตัวนั้น ได้เฮ็ดเอา
สามคนถ่ายรูปไว้เนี่ย
มาเด้อมีแต่ผู้เฒ่าว่าสิบริการส้มไล่ให้ก็ได้ดอก เออผู้ใดสิให้ส้ม
ผู้ใดบ่ส้มไปแล้วติ
เออบ่ให้ส้มก็แล้ว บ่ได้ว่าได้ส้มปีให้
อันนี้คือไม้เท่ายอดทองนะครับนี่ไม้เท่ายอดทอง
เออ นี่แหละจะเป็นบรรยากาศธรรมชาติ
อืม
สมัยแต่กี้
เออเป็นผู้ค้ำครอบครัวครับไม้เท่ายอดยอดทอง
แต่กี้ก็อยู่มหาผู้ใดนี่ วัดพ่อลากสร้างตัวอยู่บนหัวดอนคนลำจะรวย
เดี๋ยวไปส้มบ่มา
ครับดีใจแทนลูกหลานมื้อนี้
ดีเลยกูได้มาส้มกูนี่ กูบ่ได้ส้มกูแน่
คือพ่อนี่
แข็งก็แข็งรถไถตายสามคันสี่คัน
อ๋อ นี่แหละ
นั่นแหละว่าเช็ดน้ำห้อยมันเด็ด
จนเฒ่าจนแก่จนอายุร้อยปีพันปี
มึงอย่าเฮ็ดคือแม่ก็พอมึงเด้อ
นี่
เออคันมันว่าเขาเฮ็ดเขายากเขาอย่าไปเอาน้องเขาเขาเฮ็ดใหม่เฮ็ดใหม่เฮ็ดมันดีนั่นล่ะ
เคยเด็กแต่ใจแม่เขา
พอก็แมงเฮ็ดมาโอ้ยหนุ่งยากแห้งมันเขาพ่อแม่ลำบากเขาใจมันลำบากคือเขา
จะไปซ่ามัน
หาแนวเฮ็ดง่ายๆให้ร่ำให้รวย
ลำลำรวยรวย
อืม
รวยรวยรวย
รวยกับบางทีบางน้องจะรวยได้เจ้าของ
สันวันนี้พ่อแม่ก็ได้จัดพิธีเป็นสิริมงคล มีแห่งเด้อ
เห็นพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็เอิ้นเพิ่นกินน้ำกิน
แม่ตะเล่นคลิปเดียวมานี่เว้าเปลี่ยนเนาะ เออเว้าขอทางเราเว้ย
บ่กล้านั่ง เที่ยวโต บ่ไปฟังแล้วลงวัน
ข้าผู้ผู้นี้แม่ ทันมือทันมือ
เข้าใจจัดจัด
คือว่าจับเพิ่นเนี่ย
จับในเพิ่นบ่ได้บอก อยู่ห่าง
ก็จะเห็นเรามาถอยออกเลยบ่จับเลย
พูดข่อยสิจับอยู่ข่อยมันจับผู้ใดข่อย
เราคืนบ่ทันเราคืนบ่ทัน
ไม่พูดไม่พูด
ข่อยเห็นแล้วลงคลิปยามใด
เอาแล้ว
เขาเขาอยู่
เขาคิว
บ้านเก่าเลยตี
ได้
โอ้ยไม่เท่าหน้าบ้านแห้งเว้ย
มือเนี่ยสิบ้านก็มี
โอ้ ไปไปกินยาแก้อักเสบแอวก่อนเด้อมื้ออื่นเด้อ
คน
มันหนัก
คนเออนี่ส้มแล้ว
<laughs> ทีมกันบ่ได้ตัวนี้ทีมกันบ่ได้ตระกูลต่อ สู้ไว้สู้ไว้ตระกูลต่อ
พรเพิ่นให้มีแต่ผู้ให้พรดีๆนี่
อืม
ดีรับเอา
รับเอาแล้วก็พี่เฮ็ดเอา เออตัวไหนมัน มันคนเฮามันก็ให้ก็สร้างกัน มันก็บ่ได้ดีกันตลอด มันก็ต้องรู้จักว่าเออมัน ก็จะไปสร้างดน สร้างอย่าสร้างดน ฮักก็อย่าฮักแห้งแห้งไว้สร้างน้ำ
มีสั้นกับปันหัก
เฮาอย่าฮักฮักก็ฮักก็แห้งไว้สร้างน้ำทั้งฮักทั้งสร้างมันก็มาจังซั่นเด้
อยู่นำกันเลย
ความทุกข์ความยากความงาน
ทุกยาก
ยากก็ยาก
ทุกยาก
นี่นี่กับทุก ทุกคนเอาชีวิตคนธรรมะธรรมะใส่ใส่แบบธรรมชาติ
เดี๋ยวเดียวแม่นบ่เดี๋ยวเดียว
ไหน
แม่คน คน เออ อะไรเนี่ยเว้ย
บ่บ่แม่นไทยซื้อเลยนี่ ลง YouTube ไปพร้อมเลยนี่
ใหญ่แล้วนะ
คือมือสั่นเนี่ยเอาพ้น อุ้ยบายเลยผู้นี้บายเต็มมือกูเลย
ไอ้เจ้าแย่มาก
เราดีใจแล้วบ่ได้ลูกไผ่
กูสั่งยังว่ามันบ่มีปัญญาลูกไผ่ก็บ่
เออบา
ก็บ่ได้ล้านเลย
กูว่ามันไปแก้มันนะกูว่า
เขาสิเอาลุงพันเด็ก
อืม
จะกี่ข้านจะนอนเว้นจะ
จังซี่ล่ะผู้สิเป็นนบันตะก็จังซี่ล่ะ
ไว้ก้อนเนี่ย
เอาเอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน
เอา
เอาก่อน
ส้มส้มแล้วกันทุกคนเหรอ เอา
โอ้ยอันซ่อนหลาย
ธรรมชาติธรรมชาตินี่ก็เป็นธรรมชาติ มือบ่สั่นในกูว่าได้กินข้าว
เออเอาของแท้ของแท้มาแล้ว
เออเอา
วันนี้กูไปร้านเคย
ใจนักแน่นเด้
นั่นเห็นบ่นั่น เออ
ใจนักแน่น บ่แม่นเอาเหรียญไหนนี่เอาอีหลี
เดี๋ยวให้
เอาอีหลีได้เอานี่เอาอีหลี
การหัวคน ด้วยไม่รู้ตั้งอกตั้งใจมีครอบครัวได้
รวยบ่รวยก็ให้อยู่แบบ
เอาเอา
เอารวยก็สุข
เอาเอาเอากระเป๋าอันน้องไปเด้อ
จังบ่ลำบาก
ใหญ่แล้วจะเอารถไปส่งงูแล้ว
โอ้ยมือกูสั่นกูบ่ได้กิน
เก็บกระเป๋าอย่าออกไปแล้วเดี๋ยวเอารถไปส่งงูแล้ว
ปวดอ้วนดูแลอ้าวแล้วฟันแล้วหิวเขา ไปดูแลเรา
ไปแล้วแล้วไปแล้ว
เออสลัดแตงไม่ไปยายม่อนไม่ยายเก๋
นั่งอยู่แล้วนั่งโต๊ะ
นั่งเอาแม่บ่นั่งนี่ก็ได้นั่งกินในเฮือนเขานี่ล่ะ
อยู่ครอบครัวมันเอาเหรียญไหนเอาอยู่ดีได้นี่ มัน
กันดูดูหลานจนเฒ่าจนแก่จน พ่อแม่
เฮือนนี่คือผู้ใด โอ้ยเฮือนซุมื้อนี่ยังอันนี้เด้ เฮือนในโลก คนโบราณเจ้าของ
อาศัยลูกเต้าลูกหลานเต้าเลย เอามาแล้ว
อาศัยบอยอาศัยอันลูกอาศัย
อายุหันตัว
เอาได้ซื้อรถให้ร้านละบ่ ซื้อผูแขนให้ร้านละบ่ มามา คน เฮ้ยเฮ้ยแม่บ่เห็นเรา
แม่แม่อ้วนจะบ่ลงแพงไงมันบ่
ว่ารถให้น้องบ่
ใส่เราของกูใส่หูไว้
นี่นั่นนี่พ่อนั่น
โอ้ยเดี๋ยวนี้ไปเป็น
เอาละเด้อหาฝ่ายบ่เห็นละบาน ว่าค่อยๆได้ต่อยแน่นคักได้เนี่ย
ตั้งตัวเมียรวย
เมียรวยทุกคน
ความจะความเมียก็บ่ได้ดอก
แต่ว่ามันหายมาเฮี้ยงอะไรกับหายมันขึ้น
กูอื่นกูว่ามาเลยนี่กูเฮ็ดแล้ว
อืม
นี่กะสิบ่มาเบิ่งมาเบิ่งมาหาอีกบ่
ยากยากครับนี่นี่มันเป็น
แล้ว
เออเออ เป็นหยังซั่นน่ะมาซ้ำนี่ก็ดีใจอบอุ่นละล่ะ
ผัวกับบอกมันมวนกับเขา
เมืองซุมื้อนี่กู
อ้าว
เขาจมหยัง
ร้องเพลง
ใส่ชุดงามๆให้มาลูกไปเด้อ
ความ
กลับมาผูกแขนเนี่ย
ใช่ใช่เพื่อนมาด้วยลูกไปเด้อไปโลโซ่เนี่ย